สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรมาอยู่ที่นี่เลยนะคะ พระตำหนักเขาค้อ กำลังหาทางไปอยู่ ไปทางนู้นเหรอ
เนี่ย
ใช่อ่ะ อ่ะโอเค ก็คุณผู้ชมคะเรายังอยู่ที่เขาค้ออยู่นะคะ มาที่พระตำหนักนะคะ พระตำหนักเขาค้อ ดูบรรยากาศ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะคุณผู้ชม
ร่มเย็นนะ สวนสนสวนสามใบ
อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ป้ายอ๋อนี่ป้ายอยู่นี่พี่แดงไปทำอะไรล้างมือเหรอ เดี๋ยวเราค่อยมาตรงนี้นะ เดินไปด้านใน โอ้ยสวนสนเยอะมากคุณผู้ชม นี่ นี่ โอ้ยเย็นอากาศเย็นสดชื่นค่ะ สบายสบายไม่ถึงกับหนาวนะคะคุณผู้ชม ทางเดิน
ถ้าไม่มีอะไรถ้าเขาเดินถ่ายรูปอย่างเงี้ย
<laughs> สรุปว่าวันนี้ปิดประตูนะคะไม่ใช่วันหยุด ก็แค่มา ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆค่ะคุณผู้ชม ก็นี่เป็นลานสนกว้าง อุ้ย ลานนี่ อุ้ยลมพัดเย็นดีจังเลยคุณผู้ชม โอ้สวยสวยสวยสะอาดดีค่ะ แสดงว่ากางเต็นท์ได้เปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะ เป็นโล่งๆอยู่ เนี่ยค่ะ เป็นโล่งๆอยู่ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ สวยมากคุณผู้ชม สวนสนสวยมาก สวยจริงๆเลย เย็นสดชื่นอ่ะ เย็นสดชื่นมากเลยคุณผู้ชม ก็ เขาปิดประตูพี่แดงเขาปิดประตูหมดนะ ไม่ต้องเดินเข้าไป ถ่ายแค่
คณะของเราเนี่ยมี 80 คนครับ ครับยอดรวม80 คน
นี่เขาก็จัดดอกไม้ ได้สวยงามสะอาดค่ะคุณผู้ชม นี่ต้นอะไรนะพี่แดนนี่ต้นอะไรนะ ไอเนี่ย
อากาเว่
อากาเว่ดูดิงามมากเลยอะ
ต้นค้อ ต้นค้อเนี่ยดูมันคล้ายกับต้นตาลบ้านเราเลยนะ
ต้นค้อก็คือเขาค้อเหรอจะมีแต่ที่เขาค้อใช่ไหม
เขาค้อ น่าจะเป็นต้นไม้ที่
ต้นค้อนี่คือหมายความว่าต้นใหญ่ใช่ไหมไม่ใช่ต้นเล็ก
ไม่เล็กหรอกอันนี้มัน่เป็นต้นเล็กเอามาปลูกให้ดูไง
ไม ให้ดู
แต่ถ้าอยู่ในธรรมชาติมันต้นใหญ่
ไม่หมายความว่าต้นนี้อ่ะไอเตี้ยเตี้ยเตี้ยเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหมมันคือต้นนู้น
ไม่ใช่ นี่ต้นค้อคือต้นนี้นี่ต้นนี้ต้นนี้
<laughs>
เหมือนต้นตาลเลย
คุณผู้ชม นี่คือที่มาที่ไปของเขาค้อหรือเปล่าเขาจะมีต้นค้อ <laughs>
น่าจะนะ เเพราะมันชื่อต้นค้ออ่ะ
อ้าว ก็คุณผู้ชมเขา
ที่ว่าน้ำหนักเนี่ยกุหลาบสวยมาก
แต่ต่อ
ครับกุหลาบสวยมากหอมมากมาก
หอมเหรอ โอ้เอา
เนี่ย
นี่
เมื่อกี้ข้างหน้าเขาบอกว่าห้ามใส่หมวก
อ้าวเหรอ เอาไม่เห็นเอาใส่
ที่ปลาย
แล้ว <laughs> อ่ะ
ถือให้
เดี๋ยวจะไปหอมกุหลาบ
ทำไมอ่ะ
<laughs> หอมกุหลาบเขาบอกว่ากุหลาบหอมไงพี่เขาว่ากุหลาบหอม
หอมกุหลาบดอกใหญ่มาก
ดูซิว่ากุหลาบกับเราใครจะสวยกว่ากัน <laughs> เราจะหอม
มันคนละแนว
<laughs> สวยคนละแบบ สีชมพูเนี่ยอีกกลิ่นหนึ่งนะแล้วก็สีนี้ก็กลิ่นหนึ่งอันนี้อ่อนอันนี้เข้มนะแต่คนละกลิ่นนะคะ
สีส้ม
ใช่เดี๋ยวนะกล้องอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเดินมาตามมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน
เข้าไปได้หรือเปล่า
กุหลาบดอกใหญ่มากเลย ว้าย สวยจัง
ไม่ควรส่งเสียงดัง
ไม่มีคนนะเหรอ หอม นี่กลิ่น
ครับนี่คือแมลงตัวใหญ่นะครับ แมลงตัวใหญ่ช่วยบินโฉบชมดมกลิ่นเกสรกุหลาบ
ไปดมแล้วก็ออกได้เหรอแต่ดอกใหญ่มากเลย
สวยมากสวยมากสวยมาก
นี่เทียบกับมือ ใหญ่
สวยมากนะครับ
ไม่ใช่คุณผู้ชมคะวันนี้มันเป็นไม่ใช่เป็นวันหยุดเนาะ ก็จะไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่า อากาศดีเขาบอกสดชื่นเย้ เย้ นี่นักท่องเที่ยวสวัสดีค่ะ ทุกคนสนุกสนาน กับการ ได้ถ่ายรูป
สวย จุ๊บจุ๊บ โอเค
จุ๊บจัง โอเค มาลองสามสี่ได้ไหม ไอ้สี่จุ๊บอ่ะ
หลายจุ๊บแล้วเว้ย หลังนู้นสิเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูป เปลี่ยนเสื้อ
เอ้ยพูดดังไปหน่อย
อันนี้คือประวัตินะคะ ประวัติของพระตำหนักเขาค้อนะคะ ก็สร้างขึ้นเพื่อให้ เขาเรียกอะไรนะ พระบรม พระเจ้าอยู่หัวแล้วกันนะคะ พระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระราชินีแล้วก็พระบรม ทุกพระองค์นะคะ ได้เข้ามาแล้วก็มาพักในพระตำหนักนี้นะคะ มีพระเทพก็ เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดนะคะ ก็ อันนี้ตั้งอยู่ที่เขาย่านะคะ เขาเรียกเขาย่าตรงนี้นะคะ สูงจากน้ำทะเลปานกลางประมาณ 1,100 เมตรนะคะ อันนี้คือประวัติโดยย่อๆนะคะ แล้วก็ ตรงนั้นจะมีศาลอะไรนะ เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปชม นะคะ ก็จะนี่ลานจอดรถนะคะคุณผู้ชม ส่วนข้างบนทางนู้น จะเป็นร้านค้าแล้วก็ห้องน้ำนะคะ ศาลแม่ย่า ข้างบนเย็นมากเลยคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งโอ้โหอากาเว่เยอะมากคุณผู้ชม อากาเว่เยอะมากเลยอ่ะ หาทางไป หาทางไปหาทางไปทางมันเป็นเนิน เดินจะเถ นี่ อากาเว่เยอะมาก นี่ค่ะ และเขาบอกว่า พระตำหนักเขาค้อนะคะ นอน1คืนอายุยืน1ปี นะคะ ถ้าใครอยากอายุยืนนะคะคุณผู้ชมให้มานอนที่พระตำหนักเขาค้อนะคะ1คืน ยืน1ปีอยากจะยืน10ปีก็นอน10คืน โอเคไหมคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมจุดชมวิวกัน เย็นสดชื่นมาก ว่าพอมาทับใจสวนสนมากเลยอะมันสวยมากเลยคุณผู้ชม สวยมากอะ น่าจะเป็นที่พักนี่ พระตำหนักเขาค้อ
อยู่นี่เองอยู่นี่เอง
0 กิโล
นี่เอง
อันนี้เป็นจุดชมวิวเลยนะคะคุณผู้ชม นู่น โอ้ยลมพัดเย็นมากเลยลมแรงเดี๋ยวหมวกหลุดดึงหมวก
ถ่ายรูปเดียว
คุณผู้ชมไปต่อค่ะ ก็ คุณผู้ชมคะ ใครที่เคยมาแล้วก็โอเคเนาะนะคะใครยังไม่เคยมานะคะก็ มาเที่ยวได้นะคะอากาศดีสดชื่น อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ใช่ต้นคอไหมหรือไม่ใช่ มันใบคล้ายๆกันเลยกับไอ้ต้นตรงต้น ที่ข้างหน้าพระตำหนักเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้ว่าโตแล้วเป็นใบแบบนี้หรือเปล่านะคะ อันนั้นมันจะเป็นต้นเตี้ยๆ คุณผู้ชมคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ที่มีให้ช่องตามใจฉันและก็ป้าพรเสมอมานะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ